สวัสดีทุกคน หลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบนะว่าเราเนี่ยคือเคยมาออกรายการที่นี่มาพูดคุยกันว่า เอ๊ะ รู้จักกันได้ยังไงเป็นดีเจคู่ซี้คู่กัดกันได้ยังไง
เมื่อมาถึงมาเป็นบาบาร่าวาวาถึงได้มาเป็นดีเจคู่ซี้กันได้ยังไง
มาเป็นดีเจคู่กัดกันยังไง คู่ ซี้คู่กัดกันได้ยังไงแล้วที่นี่มายาชาแนลเนี่ยคือที่เป็นที่ว่าจุดเริ่มต้นของเรานะ
ใช่
ที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเรา รักกันได้ยังไง เกลียดกันได้ยังไง หรือว่าเป็นคู่ซี้คู่ตบกันได้ยังไง
ทะเลาะกันได้ยังไง
ก็ต้องอยู่ที่มายาชาแนลตอนนั้นมาออกรายการพี่ตุ๊กตาบนวัน
คู่ตอบกันได้ยังไง พี่แต่
รักไม่มีรูปแบบนะออกแบบไม่ได้ด้วยเพื่อนรู้ไหมอ๋อใครจะรักยังไงก็แล้วแต่ทุกวันนี้
ใช่ ไม่มีรูปแบบแล้วก็ไม่มีเพศไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือรักกันได้ทุกอย่าง
อย่ามาเถียงนะ TikTok อย่ามาเถียงนะ
อย่าเถียงนะ
หรือว่าคุณล่ะคุณออกแบบได้ไหม
ใช่เอาแบบไม่ได้พี่นะขอให้เป็นความรักที่ดีงามนะคะเป็นความรักของเพื่อนของอะไรก็ว่ากันไป
ไม่ได้อย่ามาเถียง ถูกต้องคู่เวรคู่กรรมไหม
ไม่ใช่สร้างคู่สม้
โอ ย
ต้องพูดสิ่งดีๆพลังบวกค่ะ
อันนี้พูดดีคุณต้องรับนี่รางวัลไปเลย award ปีนี้ในเรื่องของ
ขอเลยค่ะขอเลย
สาขาอะไรสาขาอะไรสาขาอะไร
สาขาอะไรก็แล้วแต่จะให้